พี่เอ็กต้า ไป hang out ไปทานข้าวตอนเย็นกับที่แผนกมีลูกค้าในหลาย ๆ อีเวนต์ตอนเย็นจะเป็นช่วงเวลาที่เรานัดกับลูกค้าในทำ relationship อะทำงานมันต้องมีทั้งนอกงานในงาน เวลานอกงานอะหาสถานที่ที่ให้ความสัมพันธ์ราบรื่น ร้าน Chariot เป็นสถานที่ที่พี่เอ็กต้าชอบไป บรรยากาศดีมากๆ อยู่ริมทะเล อาหารน่ะหลากหลายมากเลยทุกคน ปกติจะพาน้องๆไป เขาก็จะกินกันเต็มอิ่ม แต่เพกต้าจะมีเมนู ที่ไม่ใส่เนื้อสัตว์หลายเมนูมาก เด็ดสุดคือยำส้มโอ น้ำผลไม้ค่ะว่าหลักๆ เลยเพกต้าจะสั่งคือมะพร้าวกับน้ำส้ม ไม่ใส่น้ำแข็ง มี ชั้นลอยด้วยนะ แล้วมีดนตรีที่จอดรถสะดวกสบาย ลมเย็นมาก แล้วดนตรีอ่ะเป็นดนตรีฟังง่ายๆ แบบดนตรีคนวัยทำงาน หมูยำส้มโอ ข้าวอบสับปะรด แซลมอนยำวาซาบิ กันเชียงปู จิ้มซีฟู้ดห่อหมกมะพร้าวอ่อนโหดูดีว่ะเฮ้ย น้ำมะพร้าว ส้ม แกงส้ม อันนี้ไข่ปลาเรียวเซียว กุ้งแก้ว